ท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่างกิจกรรมล่องแพชมอ่าวชุมชน อีกหนึ่งความประทับใจของนักท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านธรรมชาติล่าง ที่นำทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชน มาเป็นส่วนสำคัญของกิจกรรมการท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักชุมชนบ้านธรรมชาติล่างมากยิ่งขึ้น ภายในพื้นที่บ้านธรรมชาติล่างอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนั้น มีอ่าวมากถึง สิบสาม อ่าว แต่ละอ่าวมีความสวยงามและมีความสำคัญแตกต่างกันออกไป สำหรับทริปทดสอบนี้เป็นการล่องแพชมท้องทะเลของอ่าวตาลคู่ โดยเส้นทางล่องแพจะห่างจากฝั่งไม่ไกลมากนัก สองฟากฝั่งทะเลด้านซ้ายจะมองเห็นทิวเขาของเกาะช้าง ส่วนทางด้านขวาจะเป็นเขาโม่ง เป็นเขาที่คั่นระหว่างอ่าวตาลคู่ ที่อยู่ในตำบลบางปิด กับอ่าวธรรมชาติ หรือว่าบ้านธรรมชาติล่างในตำบลคลองใหญ่ บริเวณหัวเขาโม่งจะมีแนวหินที่มีรูปร่างสวยงาม และมีต้นไม้ที่เติบโตอยู่บนก้อนหิน มีความสวยงามแปลกตา น้ำบริเวณนั้นก็มีความใส และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาหลากหลายชนิด เช่นปลานกแก้ว ปลาใบขนุน หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าปลาสลิดหิน ปลากระบอก สามารถดำน้ำดูปะการังได้ น้ำบริเวณนี้จะมีความลึก น้ำจะใสมาก อีกทั้งบรรยากาศยามเย็นนั้นยังสามารถเห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ซึ่งเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนบ้านธรรมชาติล่าง
บรรยากาศดีมากค่ะ แล้วรอบๆก็คือเป็นธรรมชาติมากต้องมาค่ะทริปดีมาก
อยากอยากให้จัดเป็นจริงไหมเพราะว่าวันนี้แค่ทดสอบ
อยากค่ะ เพราะว่ามันคุ้มค่ามากค่ะ ที่จะโชว์สถานที่สวยๆแบบนี้บรรยากาศก็ดีมากค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ด้านนายทองหล่อวรฉัตร ปราชญ์ชุมชน ในฐานะประธานกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านธรรมชาติล่างได้บอกว่า การก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านธรรมชาติล่างตั้งแต่แรกเริ่ม ส่วนสำคัญหลักๆ ก็อยากนำทรัพยากรและสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักกันมากขึ้น
ครับสวัสดีนะครับ ผมนายทองหล่อวรชัด ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานวิสาหกิจการท่องเที่ยวของชุมชนบ้านธรรมชาติล่าง ทีนี้บ้านธรรมชาติล่างเนี่ยความเป็นมาอะไรต่างประวัติการเป็นมาหรือ ประเพณีพื้นบ้านของเราเนี่ยเป็นมาเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติ คร่าวๆนะฮะ ผิดบ้างถูกบ้างก็คิดว่าน่าจะ อยู่ในชุมชนนี่แหละ <laughs> เพราะว่าชุมชนของเราเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่หัวเขาโม่งนะฮะหัวเขาโม่งแต่อยู่ทางขวามือผมนี่ แล้วก็ขอบเขตไปจดเอานู่นเขาวงเวียน สันเขาของเราเนี่ย เป็นเขตแบ่งพื้นที่นะฮะระหว่างตำบลคลองใหญ่กับตำบลบางปิด แล้วก็ในระหว่างที่เรา สืบทราบมาว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ย มีอะไรอะไรหลายอย่าง ที่อยากจะนำเสนอให้แก่ผู้มาเยือนนะครับ นั่นก็คือหนึ่ง ในหมู่บ้านของผมเนี่ยมีอ่าวเยอะ นะฮะ รวมแล้วน่าจะสิบสองอ่าวหรือสิบสามอ่าวนี่แหละ ทีนี้เราก็อยากจะมีอะไรกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาในกิจกรรมของวิสาหกิจของเราเนี่ยนะฮะ ก็ทำผ้ามัดย้อมแล้วก็กาบหมาก แล้วก็ รีไซเคิลขยะอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพอะไรเราทำมาแล้วทีนี้เราก็มานึกถึงว่า หน้าอ่าวของเราเนี่ยมันจะมีหาดทรายแดง พื้นที่ริมทะเลติดกับทะเลเราก็เลยเนี่ยเห็นว่าที่อื่นเขามีแพมีอะไรกันน่าจะ ทำไว้เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับเช็คอิน ตอนที่ลูกค้ามาแล้วก็มาลงแพ ลงไปเช็คอินหรือว่าเราสามารถที่จะพานักท่องเที่ยวเลาะไปตามริมริมฝั่ง ตามที่น้ำมันไม่ลึกนะฮะ